พิธีเปิดโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติครั้งที่หนึ่ง ณ วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร เรียกได้ว่าเป็นการจัดงานบุญสุดยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานค่ะ ทำเอาอิ่มบุญกันทั่วหน้า สำหรับโครงการอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่หนึ่ง ณ ตำหนักแดงวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารค่ะ นำโดยนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์คัมภีรยานนท์ค่ะ ประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ค่ะ สำหรับโครงการนี้ค่ะ นาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ค่ะ ได้บริจาคทุนดำเนินงานแต่เพียงผู้เดียว โดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เนื่องในวโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษาค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังจัดให้มีการบรรพชาอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราชทุกพระองค์สืบต่อไปอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะต้องขอร่วมกับอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
องค์กรภาคีชาวพุทธองค์กรนะครับแล้วก็ พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านก็คงทราบว่า ในปีนี้เนาะก็ใกล้ถึงวันมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวกเรานะครับในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมประกอบกับขณะเดียวกันเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นอยู่แล้วที่จะสืบสานพระพุทธศาสนานะครับ เราก็มาดูซิว่า แทนปีนี้ท่าน หกสิบแปด เนาะ เราจะมีวิธีไหนถ้าตามธรรมเนียมสากลก็จุดเค้กตั้งเทียน หกสิบเก้า เล่ม เราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นทางในแผ่นดินพระศาสนาเนี่ยเราสร้าง เทียนเล่มใหญ่จุดเค้กก้อนใหญ่ขึ้นมาก้อนหนึ่งเป็นของเนี่ย ของพุทธศาสนิกชนที่จะถวายพระองค์ท่านแล้วก็มีเทียน หกสิบเก้า เล่ม เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายในการบวช ไปสู่ทั่วประเทศและรวมไปถึงออกไปนอกประเทศด้วยนะครับเพื่อเพราะว่าจริงๆแล้วพระพุทธศาสนาประเทศไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนานะครับและขอกล่าวถึงสมเด็จกรมหลวงวชิรญาณวชิรญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจ้าซึ่ง ท่านทรงเป็นสมเด็จพระอุปัชฌาย์ผมด้วยก่อนท่านสิ้นพระชนม์เนี่ยท่านได้รับการยกย่องถวายให้เป็นประมุขสูงสุดของสงฆ์โลกนะครับ อันนี้ต้องถือเป็นเกียรติประวัติสูงสุดมากก็คือสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรท่านทรงเป็นประมุขสงฆ์ ของทั้งหมดนะของพุทธทั้งหมดทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะพุทธในประเทศไทยอันนี้บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับทีนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์บางอย่างที่เกิดวิกฤตกับพระพุทธศาสนามีความจำเป็นแล้วล่ะนะครับที่เราต้องเข้ามาช่วยนะครับอย่าลืมว่าตั้งแต่ตอนกู้บ้านกู้เมืองเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินวันนี้เรามาอยู่หน้าพระพักตร์ท่านเนี่ยท่านทรงกอบกู้แล้วก็ถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาจะด้วยเหตุการณ์อะไรต่างๆก็ตามที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดการทำลายพระศาสนาจนเกิดวิกฤตที่น่ากังวล ผมคิดว่าถึงเวลานะครับที่พวกเราต้องรวมพลังกันนะครับ การเข้ามาเนี่ยไม่ได้สนใจเลยว่าจะต้องบวช นิกายไหนวัดไหนนะครับแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงโดนบันดาลให้มาณที่นี้นะครับมาอยู่ใน เรือนหรือตำหนักที่พระองค์ท่านต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ท่านผมเชื่อเรื่องศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะกระบวนการในขณะนี้เราก็จะจัดบวช หกสิบเก้า รูปแล้วก็คุยกับคณะไว้แล้วทุกสามเดือนหกสิบเก้าตลอดไปเลยเรื่อยๆจนกว่าจะตายไปเลยนะครับก็จะจัดบวชอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เพื่อ อะไรครับเพื่อเป็นการสืบสานพระศาสนาแล้วก็หลายๆเรื่องที่เกิดโครงการดีๆต้องเรียนถามพี่น้องสื่อมวลชนด้วยบอกมาได้ ไม่ต้องรอพวกเราพร้อมผมนะพร้อมจริงๆที่จะจะช่วยเข้ามาช่วยแก้เรื่องนี้นะครับแล้วก็ขอให้พวกเรารักใคร่สามัคคีกันสักทีนะครับไม่อยากให้มีการแบ่งแยกอะไรทั้งสิ้นผมบวชที่วัดบวรนะเป็นธรรมยุทธ์นะแต่จริงๆไม่ใช่ทุกท่านเป็นพุทธบุตรหมดนะครับและทรงดูหน้าพระพักตร์ท่านสิท่านวันนี้ท่านยิ้มนะเนี่ยนะครับแล้วก็สมเด็จเราทำถวายพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจะเกิดขึ้นผมเชื่อในเรื่องของคำทำนายเรามาช่วยกันทำให้เข้าสู่ยุคศิวิไลทำให้เข้าสู่ยุคเนี่ยในรัชกาลของพระองค์ท่านเนี่ยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงทรงรักและเคารพศรัทธาในพระศาสนามากดูพระจริยาวัตรพระองค์ท่าน ดูให้ดีนะครับทรงน่ารักมากเวลาท่านคุยกับพระสงฆ์องค์เจ้าดูท่านเป็นแบบอย่างเถอะนะครับท่านจะนักรบแบบไหนแต่เวลาท่านอยู่ต่อหน้าพระสงฆ์องค์เจ้าไปดู ในหลวงของเราทรงน่ารักที่สุดนะครับคือตอนนี้นะครับก็ เราจะทำพิธีแล้วก็หลังจากที่
เราจะ
อุปสมบทเนาะอุปสมบทก็จะมี
ครับเราจะบรรพชาที่วัด
บรรพชาที่วัดไตรมิตรนะครับบรรพชาที่วัดไตรมิตรสมเด็จท่านสมเด็จ
ไตรมิตร ฮะไตรมิตรครับ ครับ สมเด็จพุทธาจารย์ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์
พระอาจารย์ท่านทรงบรรพชาให้นะครับ
ครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ
นะครับ
วันวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ครับ แล้วก็จะมีการอุปสมบท เราแบ่งเป็นสามวัดคือวัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้วัดอรุณราชวรารามแล้วก็วัด โมลีโลกยารามนะครับทั้งสามวัดเนี่ยนะครับแล้วก็จะไป อบรมอยู่ที่สำนัก วัดถ้ำเขาวงที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับทั้งสามวัดนี่เป็นวัดที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่านทั้งสิ้นนะครับกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทั้งสิ้นนะครับเป็นมหามงคลสูงสุดจริงๆนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกทุกผู้ ทั้งพระเถรานุเถระแล้วก็พุทธศาสนิกชนทุกท่านที่พยายามให้กำลังใจคณะทำงานนะครับจนผมมีความรู้สึกตื้นตันใจจริงๆนะครับแล้วก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับก็คงจะมีแค่นี้